สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนของเรื่องคริสเตียนกินเหล้าได้ไหมนะครับ นี่เป็นคำถามหนึ่งที่คิดว่าคงจะมีคนถามกันมากมายทีเดียวนะครับ ว่า เวลาเราไปงานเลี้ยงไปกินเหล้าเพื่อเข้าสังคมนี้จะได้หรือเปล่า ถ้าเบาๆอย่างเบียร์ได้ไหมหรือว่าไวน์ได้หรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาลองดูทัศนคติ จากแนวคิดต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปแล้วก็ตัดสินใจกันนะครับว่าเราจะมีแนวความคิดในการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าได้อย่างไรนะครับ ก็จริงๆก็มีแนวคิด2แนวคิดกว้างๆนะครับแนวคิดแรกก็เป็นแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยม ที่ มักจะบอกกับเราว่าคริสเตียนเนี่ย ไม่ควรดื่ม ไปจนถึงคริสเตียนห้ามดื่มโดยเด็ดขาด หรือพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดกินเหล้าเนี่ยเท่ากับบาปเลยนะครับนี่ก็คือแนวคิดของอนุรักษ์นิยมนะครับ ถามว่าเขาคิดอย่างนั้นเพราะอะไรนะครับก็ จากพระคัมภีร์ต่างๆนะครับอย่างเช่นสุภาษิตข้อ20บทที่20ข้อ1นะครับว่าเหล้าองุ่นทำให้ชอบเยาะเย้ยและสุราก็ทำให้เกะกะระราน ใครยอมให้มันพาเจิญไปก็ไม่มีปัญญา เป็นเชิงตำหนิที่ทำให้รู้สึกว่าการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับก็ทำให้ คนเชื่ออย่างนั้นนะครับ มีข้อคัมภีร์อีกหลายข้อทีเดียวนะครับที่พูดถึงนะครับอย่างสุภาษิต23 29ถึง35เนี่ยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องอันตรายที่จากคนที่กินเหล้านะครับนั่งแช่อยู่กับเหล้าองุ่น ลิ้มลองเหล้าผสม มองดูเหล้าองุ่นเมื่อมันสีแดงๆนะครับมันก็จะไหลลงไปอย่างคล่องคอแล้วมันก็จะกัดเหมือนงูฝังเขี้ยวเหมือนงูทับทางนะครับพูดง่ายๆก็คือว่า คนที่กินเหล้าก็จะทำให้นำไปสู่พฤติกรรมที่ แย่ๆนะครับไม่มีการรู้จักบังคับตนแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็ข้อ35ก็คือว่าเขาก็จะแสวงหาการดื่มอีก ยิ่งดื่มก็ยิ่งกินยิ่งกินก็ยิ่งดื่มนะครับ กลายเป็นวงจรที่น่าเป็นห่วง สุภาษิตข้อบทที่31ข้อ4ถึงข้อ7ก็ได้พูดถึงว่าคนที่เป็นพระราชาคนที่เป็นผู้นำนะครับในคริสตจักรเอง หรือว่าเป็นผู้นำในองค์กรต่างๆเนี่ย การดื่มเหล้านะครับการเสวยเหล้าองุ่นของพระราชาเนี่ย ก็จะทำให้การพิพากษาหรือว่าการตัดสินใจของเขาเนี่ยสูญเสียไปสูญเสียการตัดสินใจที่ดีไปนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มีแนวคิดเชิงอนุรักษ์นิยมก็เลยมีความคิดว่าคริสเตียนเนี่ยไม่ควรดื่ม มาประกอบกับสังคมไทยของเราเนี่ยก็มีอคติกับการ กินเหล้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผิดศีลข้อ5ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนไทยที่เป็นคริสเตียนเนี่ยมันก็จะมีอิทธิพลจาก แนวคิดในอดีตว่าการกินเหล้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่คนที่ไม่มีศีลธรรมเขาทำกัน มักจะเอาการกินเหล้าไปผูกกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือแนวคิดของเชิงอนุรักษ์นิยมนะครับ อย่างในโรมบทที่14ข้อ21ก็บอกว่าเป็นการดีที่จะไม่กินเนื้อสัตว์ หรือเหล้าองุ่นหรือทำสิ่งใดๆที่จะเป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดพูดง่ายๆคือว่าเมื่อเป็นคริสเตียนในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยซึ่ง มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ไปกับเรื่องของการ ดื่มเหล้าเท่ากับบาปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้คนที่เป็นพี่น้องคนอื่นที่มาสนใจในเรื่องของพระเจ้าเนี่ยสะดุดได้ง่ายหรือคริสเตียนใหม่สะดุดง่ายนะครับคนอนุรักษ์นิยมก็เลยคิดว่า กินเหล้าเนี่ยไม่ควรนะครับแล้วคริสเตียนก็ไม่ควรจะดื่มโดยเฉพาะคริสเตียนไทยนะครับ ไม่ทราบพี่น้องมีความคิดแบบเดียวกันนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูไปทีละแนวคิดด้วยกันนะครับ คราวนี้มาดูแนวคิดเสรีนิยมนะครับ แนวคิดเสรีนิยมก็จะมีความคิดว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้อง เชิงวัฒนธรรมของแต่ละสังคมนะครับยกตัวอย่างเช่น สหรัฐหรือประเทศเยอรมัน คริสเตียนในประเทศเหล่านี้นะครับก็มักจะมองว่าการดื่มเหล้าเนี่ยเป็นวิถีชีวิตปกตินะครับ ถ้าพี่น้องเคยมีเพื่อนที่เป็นมิชชันนารีมาจากประเทศ ทาง ยุโรปนะครับหรือว่าทางสหรัฐอเมริกานะครับก็จะเห็นว่ามีหลายคนทีเดียวที่ มีชีวิตในการดื่มเนี่ยเป็นปกติทั่วๆไป แล้วก็พวกเขามักมีความเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้ห้าม ในเรื่องของการ ดื่มนะครับแต่ว่าพระคัมภีร์เนี่ย ห้ามในเรื่องของการเมามากกว่านะครับ ถือว่ามันมีการเมามันมีผลเสียเพราะนั้นการเมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ฉลาด อันนี้ก็คือแนวคิดของ กลุ่มเสรีนิยมนะครับเขาก็มองข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวกันเลยครับ เพียงแต่ว่ามุมมองเขาเนี่ยแตกต่างกันไป เขาก็บอกว่าในมุมมองของ สุภาษิต20ข้อ1เนี่ย มันกำลังพูดถึงผลเสียของการเมาไม่ใช่ผลเสียของการกินเหล้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดื่ม เหล้านะครับแต่ว่าไม่ทำให้เมา เราก็สามารถดื่มได้นี่ก็คือกลุ่มแนวคิดเสรีนิยมนะครับ ในทำนองเดียวกันในสุภาษิตบทที่23ข้อ29ถึง35เนี่ย ก็พูดถึงผลเสียของการเมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้จักบังคับตัวเองนะครับแล้วก็ดื่มอยู่ในภาวะปกติเป็นการเข้าสังคม เป็นการใช้ในส่วนผสมของอาหาร ก็น่าจะทำได้ นี่คือแนวคิดของเสรีนิยมก็คิดแบบนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งคำเตือนในสุภาษิต31เรื่องของผู้นำนะครับที่ไม่ควรดื่มเหล้าเนี่ยก็เป็นคำเตือนเฉพาะบทบาทหน้าที่ก็หมายความว่าถ้าเกิดคุณมีบทบาทเป็นผู้นำนะครับเป็นหัวหน้า คุณก็ต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษแต่ว่าคำเตือนนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงคนทั่วๆไป อันนี้ก็คือมุมมองของแนวคิดเสรีนิยมนะครับ ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ก็บอกว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ ทางแนวคิดเสรีนิยมก็ เห็นว่าพระคัมภีร์มุ่งเน้นไปเรื่องของการเมาเหล้าองุ่นไม่ใช่การทานเหล้าองุ่นนะครับ จริงๆยังมีเหตุผลอีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดูไปด้วยกันนะครับเพื่อเราได้มองเห็นภาพรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในพระธรรมยอห์นบทที่2ข้อ1ถึง11เนี่ย ในการอัศจรรย์ในงานสมรสที่หมู่บ้านคานาเนี่ยพระเยซูคริสต์ก็ทำราชกิจในการเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น นะครับนี่คือเขาอ้างว่าพระเยซูคริสต์ก็ยังทำ สิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่เชื่อในพระเจ้าน่าจะทานได้ หรือ ในมัทธิว26ข้อ27พระองค์ก็ทรงกำหนดให้คริสเตียนเนี่ย ทำปัสกาก็คือทานขนมปังไร้เชื้อและเหล้าองุ่นเพื่อเป็นการระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนนะครับ รวมถึงในมัทธิว26ข้อ29เนี่ยก็ยังบอกว่าที่บอกว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่ดื่มจากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไปจนกว่าจะถึงวันนั้น ที่เราจะดื่มกับพวกท่านอีกในแผ่นดินแห่งพระบิดาของเราก็คือแผ่นดินสวรรค์ พูดง่ายๆก็คือว่าในพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าวันหนึ่งที่เราจากโลกนี้ไป บนแผ่นดินสวรรค์ก็จะมีการดื่มเหล้าองุ่นอีกอันนี้คือแนวคิดเสรีนิยมนะครับ ส่วนในพระธรรม1ทิโมธีบทที่5ข้อ23เนี่ยอาจารย์เปาโลก็ยังสั่งให้ทิโมธีเนี่ยกินเหล้าบ้างเพื่อเหตุผลทางสุขภาพนะครับ ดังนั้น คนที่มีแนวคิดเสรีนิยมก็จะไม่เชื่อว่ากินเหล้าเท่ากับบาปแต่เขาเชื่อว่าเมาเหล้าเท่ากับบาปนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดแบบเสรีนิยมนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในรายละเอียดของแนวคิดต่างๆเหล่านี้ดูบ้างนะครับว่า เอ๊ะและเหตุผลเชิงสุขภาพที่ทำให้คนยิวเนี่ยดื่มเหล้าองุ่นมันคืออะไร อันเราอาจจะต้องจินตนาการกลับไปยุค 2,000 กว่าปีที่แล้วนะครับในน้ำในสมัยที่พระเยซูคริสต์ทรงลงมาประสูติบนโลกเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่สะอาดแล้วก็แหล่งน้ำดื่มเนี่ยมีความหลากหลายมาก ทั้งน้ำในบ่อใช่ไหมครับอย่างในซามาเรียบทในหญิงชาวซามาเรียที่ยอห์นบทที่4นะครับ น้ำจากบ่อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำที่ขังอยู่ในแผ่นดินนะครับหรือว่าจะมีน้ำจากแม่น้ำลำคลอง ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีหลักสุขอนามัยที่ดีเช่นการกรองหรือการต้มซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าในยุค 2,000 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ย มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำน้ำให้สะอาดอย่างไรนะครับตรงนี้ก็จะมีแนวโน้มที่ทำให้น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยแบคทีเรียไวรัสและก็สิ่งปนเปื้อนซึ่งสุขภาพร่างกายของคนบางคนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะ ได้รับอันตรายหรือมีอาการแพ้จากการดื่มน้ำเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นการดื่มเหล้าองุ่นที่มีปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย มันทำให้เชื้อโรคบางชนิดเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ ก็จึงกลายเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ดังนั้น ด้วยเหตุผลเชิงสุขภาพเนี่ยการดื่มเหล้าองุ่นของคนยิวเนี่ยก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้รับน้ำที่สะอาดแล้วก็ มีโอกาสเสี่ยงต่ออันตรายจากการดื่มน้ำน้อยกว่านะครับ ในนี้ก็แปลความว่าเราไม่ควรใช้พฤติกรรมการดื่มของคนยิวในพระคัมภีร์เนี่ยมาเปรียบเทียบกับการพฤติกรรมการดื่มของคนในสมัยปัจจุบันเพราะมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยเรามีแหล่งน้ำที่สะอาดเนี่ยดื่มได้ง่ายกว่าใช่ไหมครับอย่างบางประเทศน้ำประปาก็ดื่มได้นะครับจริงๆประปาบ้านเราก็บอกว่าดื่มได้นะครับแต่ว่าเราหลายคนก็กรองเราหลายคนก็ต้มนะครับ แล้วก็มีหลากหลายวิธีที่เราจะได้น้ำสะอาดเนี่ยเพื่อมาใช้ ดังนั้นความจำเป็นที่เราจะต้องดื่มน้ำเหล้าองุ่นนะครับหรือว่าสุราแอลกอฮอล์ต่างๆเพื่อจะให้น้ำสะอาดเนี่ยก็คงไม่ใช่เหตุผลที่เหมาะสมที่จะไปเทียบเคียงกับช่วงในพระคัมภีร์ได้นะครับ เหตุผลต่อมาก็คือคำว่าเหล้าองุ่นนะครับ ในสมัยของพระคัมภีร์เนี่ยเป็นศัพท์ที่ใช้กันทั่วไปสำหรับเหล้าองุ่นทุกชนิดที่ถูกหมักไว้ นะครับซึ่งในสมัยนั้นอาจจะยังไม่มีการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ที่ชัดเจนว่ามีฤทธิ์แรงเบาต่างกันเท่าไหร่นะครับอาจจะประมาณคร่าวๆก็จะทำโดยการใช้ไม้ตีใช่ไหมครับเอาผลองุ่นสดเด็ดออกมาแล้วก็ใช้ไม้ตีหรือใช้เท้าในการย่ำนะครับแล้วก็ให้เกิดการหมัก กับ ยีสต์บางชนิดนะครับแล้วก็เพื่อมันกินของซี่หวานออกมามันก็จะคลายเป็นแอลกอฮอล์ออกมา แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยการหมักเหล้าองุ่นเนี่ยนะครับสามารถ แล้วก็มีเทคนิคในการที่จะกำหนดปริมาณแอลกอฮอล์ให้แตกต่างกันได้มีทั้งแรงเท่ากันหรืออาจจะแรงกว่า ดังนั้นน้ำองุ่นในสมัยพระคัมภีร์เนี่ยจึงไม่ตรงกับน้ำองุ่นหรือเหล้าองุ่นในสมัยปัจจุบันเสียทีเดียว ก็ต้องพูดว่ามีทั้งส่วนที่เหมือนกันและก็ส่วนที่ต่างกัน ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงเหล้าองุ่นในพระคัมภีร์ มันจึงไม่เหมือนเหล้าองุ่นในสมัยยุคปัจจุบันนะครับ1 ทิโมธีบทที่3ข้อ3ข้อ8นะครับ ขณะที่ข้าพเจ้าไปยังแคว้นมาซิโดเนียนั้นข้าพเจ้าขอร้องให้ท่านอยู่ที่เมืองเอเฟซัสต่อไป เพื่อจะได้กำชับบางคนไม่ให้สอนผิดแปลกไป เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าใช้ให้ถูก อันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่า จากข้อพระคัมภีร์ 3-4 ตอนที่เรายกมาเนี่ยจริงๆแล้วทั้งแนวอนุรักษ์นิยมแล้วก็แนวเสรีนิยมก็ยกข้อพระคัมภีร์ข้อเดียวกันเพียงแต่มองต่างมุมกันนะครับ ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนใจตัวเราเองนะครับต้องสำรวจท่าทีแล้วก็สำรวจความสัตย์ซื่อของเราว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ ในแต่ละตอนตรงนั้นเนี่ยเรา เข้าใจ แล้วก็เราคิดว่านะครับหรือเราเชื่อว่ามันเป็นการห้ามกินเหล้า โดยเด็ดขาดหรือเป็นการห้ามเราเมาเหล้านะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ สิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่เราจะต้องสำรวจท่าที ดังนั้นเราอาจจะสรุปได้อย่างนี้นะครับว่าแอลกอฮอล์หรือว่าเหล้าเนี่ยในตัวของมันเองเนี่ย ถือว่ายังมีข้อถกเถียงกันว่าเป็นความบาปหรือไม่นะครับก็คือแนวคิด ของอนุรักษ์นิยมมองว่าบาปในตัวของมันเองเอาเข้าปากก็บาปเลยนะครับส่วนแนวเสรีนิยม ก็มีความคิดว่าไม่เกี่ยวแต่เป็นเรื่องของการเมาหรือการติดแอลกอฮอล์มากกว่า แต่ ทั้งสองแนวคิดก็มีความเชื่อเหมือนกันก็คือว่าการเมาหรือว่าการติดแอลกอฮอล์เนี่ย เป็นความบาปอย่างแน่นอนและเป็นสิ่งที่ไร้ปัญญาในสายพระเนตรของพระเจ้านะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าแล้วเท่าไหร่ล่ะที่เรียกว่ามัน เมาเท่าไหร่ที่เรียกว่าติดแอลกอฮอล์ ตรงนี้มันเป็นเรื่องสิ่งที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับและคนแต่ละคนก็อาจจะมองไม่เท่ากัน มองในแง่กฎหมายก็อาจจะ1แก้ว2กระป๋องอันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็อาจจะต้องกำหนดกันนะครับหรือ อย่างผมเนี่ยผมแค่ได้กลิ่นผมก็เมาละผมก็ไม่เอาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการคำว่าเมาของแต่ละคนอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับซึ่งเราจะต้องสำรวจท่าทีของเราเองว่าเรามีเจตนาในการที่จะดื่ม นั้นไปเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นคำถามที่เราต้องถามตัวเอง3ข้อสำหรับวันนี้เมื่อเราเรียนบทเรียนนี้นะครับ เราในฐานะคริสเตียนเนี่ย เราจะดื่มแอลกอฮอล์ไปเพื่ออะไรต้องตอบตัวเองนะครับถ้าเรามีเหตุผลที่ชัดเจนไหมในการดื่ม ดื่มเพื่อสุขภาพ นะครับดื่มเพื่อเป็นอาหารดื่มเพื่อเข้าสังคมหรืออะไร นะครับ และอันที่2ก็คือเราดื่มด้วยท่าทีอย่างไรคือมุ่งเน้นไหมที่ จะให้เมานะครับเราเจตนาไหมคือปากเราจะพูดอะไรก็ได้นะครับแต่ใจเรารู้นะครับว่าเรากินลงไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราพอจะคาดประมาณจากตัวเราได้ว่าตัวเราเป็นคนแบบไหนนะครับ เราดื่มเพื่ออะไรเราดื่มด้วยท่าทีอย่างไรและอันที่3ก็คือ การดื่มของเราในครั้งนั้นๆเนี่ยนะครับ มันทำให้เราสามารถแสวงหาความพอพระทัยจากพระเจ้าได้หรือเปล่า อันนี้คือ3ข้อที่เราจะต้องตอบตัวเราเอง นะครับไม่ว่าคุณจะมีแนวคิดแบบ อนุรักษ์นิยมหรือเสรีนิยมก็ตาม เราต้องมีความสัตย์ซื่อต่อท่าทีภายในของเราว่าเราดื่มไปเพื่ออะไรดื่มด้วยท่าทีอย่างไรและ ถ้าเราดื่มแล้ว เราจะแสวงหาความพอพระทัยจากพระเจ้าได้ค้นพบได้หรือไม่นะครับนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องตอบนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทเรียนต่างๆเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพอจะมีแนวคิดว่า หรือสามารถตอบคริสเตียนใหม่หรือพี่น้องคริสเตียนหรือตอบตัวเราเองได้ว่าคริสเตียนกินเหล้าได้หรือเปล่านะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับขอพระเจ้าอวยพรครับ